แม็กซ์ วี สิบสอง สู้สุดฤทธิ์ใส่จริตเกินพิกัดหวังโค่นโจ๊กเกอร์ วี สาม อี ที ซี ยกขบวนบุกบ้าน AF เติมเต็มประสบการณ์ทางดนตรีให้เหล่านักล่าฝัน ชาวโซเชียลเอ่ยปากชมเซอร์ไพรส์วันแม่ทั้งซึ้งทั้งฮา กลับมาพบกับรายการ True Moments Daily Highlight ครับ กับสัปดาห์ที่เหล่านักล่าฝัน ต่างต้องมาประชันกันด้วยเสียงร้อง สยบกันด้วยลีลา มาติดตามกันดีกว่าครับว่าศึกครั้งนี้จะร้อนแรงแค่ไหน เราได้ชมการเรียนการซ้อมพร้อมรับมือของเหล่านักล่าฝันไปแล้ว หก คู่นะครับ ยังเหลืออีก สาม เพลง สาม คู่ battle ที่เราจะมาติดตามการลับอาวุธเสียง เตรียมอาวุธลีลาของพวกเขากันต่อ เรามาเริ่มกันที่คู่ของสองสาวที่ร้องเพลงติดสำเนียงหวานกันทั้งคู่ครับ อย่างแพรว วี หนึ่ง และพลอยใส วี ห้า กับเพลงเรือเล็กควรออกจากฝั่ง ที่ทั้งคู่ต้องขุดความแข็งแรงทั้งเรื่องเสียงและลีลามาต่อสู้เอาชนะกันให้ได้ เรามาดูฝั่งสาวแพรว วี หนึ่ง กันก่อนดีกว่าครับ ว่าเตรียมอะไรมาฟาดฟันกับสาวพลอยใสบ้าง
จะไม่ยอมแพ้คำขู่ คือพูดกับพลอยสายแล้วว่า
ฉันไม่ยอม
จะไม่ยอมแพ้คำขู่ขีดเลยค่ะ จะไม่ยอมแพ้คำขู่
อันเนี้ยเนี่ยมันเหมือนขยี้นิดนึง ถ้าคว้าก็คือ
ไปแตะขอบ
เห็นไหมมันเหมือนคว้า แต่ว่าครูทำแล้วครูแข็งแรง อืม
จะออกไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ
สำหรับแพรวนะครับในเพลงเรือเล็กควรออกจากฝั่ง เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องการความมุ่งมั่น แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ความแข็งแรงครับ แพรวเนี่ยค่อนข้างจะมีความแข็งแรง แล้วก็มีสายตาที่มุ่งมั่น น่าจะเป็นข้อที่ได้เปรียบจากพลอยใสที่เป็นคู่แข่งในเพลง Battle Week นี้ครับ
ฟ้าครามไม่สร้างใคร สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย
เออ ตรงเมื่อกี้ไม่เอานะ ไม่สร้างใครไม่เอา พอหนูไปร้องปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ไม่เด่น
เพลงเรือเล็กควรออกจากฝั่งเนี่ยนะคะ จริงๆ ถ้าถามคุณนิดเลยเนี่ยมันเป็นเพลงที่ต้องการความหนักแน่น ต้องการความชัดเจนของเสียงมากๆ ซึ่งถ้าเทียบกันระหว่างแพรวกับพลอยใสเนี่ยแพรวจะได้เปรียบคือด้วยเสียงเขาค่อนข้างแข็งแรงกว่า ทีเนี้ยคุณนิดก็เลยดีไซน์ว่าให้เขาร้องประโยคแรกท่อนแรกของเขาเนี่ยจะต้องได้หนึ่งคะแนนแน่ๆจากกรรมการตอนนี้นะคะ คือต้องร้องให้ชัดแล้วก็ให้สื่อความหมายมากที่สุด
มาถึงสาวพลอยใส วี ห้า กันบ้างนะครับ ที่เธอพยายามอย่างมาก กับการลบความแบ๊วสลัดความหวานลุกขึ้นมาเข้มแข็งเข้าถึงอารมณ์เพลงให้ได้
มันต้องมีความท้าทายนิดนึงด้วยเพื่อที่จะแบบว่าสนุกขึ้นบนเวที แพรวก็ต้องบอกแพรวมุ่งมั่นพลอยใสก็ต้องบอกว่าเฮ้ยฉันก็มุ่งมั่นไม่แพ้แพรวนะพลอยใสเนี่ยก็จะต้องกระตุ้นเขาสุดชีวิตเลยค่ะว่าเขาจะต้องสู้แพรวให้ได้ด้วยอะไร ก็เลยพยายามบอกเขาว่าความกดดันทั้งหมดที่เขาได้รับมาตั้งแต่เข้าบ้านเขาว่ารู้สึกกดดันมากที่สุดโดนตำหนิโดนว่าทำไมฉันยังไม่ดีทำไมยังไม่หลุดกรอบความกดดันอันนี้จะเป็นพลังให้พลอยใสเนี่ย ชนะแพรวได้ในวีคนี้ค่ะ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เนอะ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 
ดีม
เมอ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 
ใช้ support นะหนูจะเห็นว่าเวลาเราใช้ support เราจะไม่รู้สึกเจ็บตรงนี้เลยถ้าหนูใช้ลมเบอร์แบบเบอร์แรงเส้นเสียงหนูก็จะมาฟาดกันแรงแต่มันฟาดกันด้วยแรงลมมันเป็นปฏิกิริยา reaction ของเส้นเสียงแต่ถ้าหนูมีลม flow เมื่อไหร่มันจะทำงานด้วยกันอย่างแบบสุดยอดมากเลยลมกับเส้นเสียง
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
จะออก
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 จะเออ
เออจะออกไปแต่
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
เออดีขึ้นเพลงเรือเล็กควรออกจากฝั่งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าพลอยใสอาจจะสู้ไม่ได้ในแง่ของเสียงเพราะว่าเสียงเขาเป็นคนที่เสียงเบาบางครั้งวีที่ผ่านมาเนี่ยครูเอกก็พยายามซัดเขาเรื่องความแข็งแรงของเสียงความหลากหลายของเสียงซึ่งซึ่งเขาก็มีให้ได้ยินมากขึ้นสำหรับครูเอกครูเอกมองว่าสิ่งที่มันจะเป็นไม้เด็ดของเขาก็คือว่านอกจากความมุ่งมั่นที่ทั้งแพรวและพลอยใสต้องแข่งกันทำให้ตัวเองมุ่งมั่นได้มากกว่าแล้วเนี่ยพลอยใสจะมีมิติที่ลึกกว่านั้นก็คือว่าเขามี inner ที่ค่อนข้างแรงกับเพลงนี้เขาจะมีความรู้สึกแบบพลังที่แฝงอยู่ข้างในตัวเขาที่เขาต้องการที่จะพิสูจน์ให้คนดูทางบ้านหรือทุกคนที่เชียร์เขาเนี่ยรู้ว่าเขาทำได้
คู่ต่อมาเป็นคู่ของสองหนุ่มนักดนตรีครับ อย่างมาริว วี เจ็ด และโบ๊ท วี สิบ กับเพลงลืมไปไม่รักกัน ที่นอกจากทั้งคู่จะต้องมา battle กันด้วยเสียงร้องแล้ว ยังต้องมาฟาดฟันกันด้วยการโซโล่กีตาร์อีกด้วยครับ
หวังจะให้เหมือนเดิม
ส่งอารมณ์เยอะๆ
ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่
ตั้งใจเล่นไปอะมาเลย
ก็มันไม่ใช่มันต้องตั้งใจไม่งั้นมันจะหลุดอ่ะ
หรือไม่ก็อย่างเงี้ยแบบ โชว์กีตาร์หาคนดูก็ได้แบบ พยายามโชว์กีตาร์อย่าไปโชว์หาโบ๊ทเยอะ
ในเรื่องของ inner นะครับเทคนิคการเล่าเรื่องการใช้สีหน้าใช้เสียงผมว่ามาริวน่าจะเหนือกว่าตอนที่เขาซ้อมเนี่ยเขาอาจจะดูเก๊ๆกังๆถามนู่นถามนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยในหัวเขาคิดทุกอย่างเลยครับคิดไว้หมดแล้วล่ะแล้วก็เจอในบนเวทีอาจจะได้เซอร์ไพรส์คนดูด้วยก็ได้ครับ
คำสำคัญคือ
ขอเพียงละของเวลา
ใช่ถูกต้องขอเพียงเวลาบ้างคิดว่าก้อนนี้ทั้งก้อนต้องการสื่ออะไร
ให้เวลากันบ้างนั่นแหละ
เออขอเวลาทำใจเก่งมาก
สำหรับจุดแข็งนะคะกับลืมไปไม่รักกันของโบ๊ทเนี่ยน่าจะมาถูกทางเขาเลยก็คือกีตาร์นั่นเองนะคะแต่กีตาร์ของโบ๊ทเนี่ยทุกที่เราจะเห็นเขาเล่นคลาสสิกตลอดอ่าจะเป็นผู้ชายอบอุ่นวันนี้ค่ะเขาจะมาเปลี่ยนใหม่เป็น lead กีตาร์เป็นแบบกีตาร์ไฟฟ้านะคะก็จะดูน่าจะสู้กันได้อยู่เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเขาชอบกีตาร์เหมือนกันแต่มาดูความเท่ในการเล่นกีตาร์ของโบ๊ทและการรวมถึงเนื้อหาที่เขาจะถ่ายทอดออกมาการสื่ออารมณ์ของโบ๊ทค่ะความรู้สึกเขาจะอัดแน่นเขาก็จะถ่ายทอดออกมาได้ชนะแน่นอนค่ะ
แต่มันลืมไปแต่มันเพลอไป ยังใจไว้
เน้นหน่อย
ลืมไปว่าไม่รักกัน
เออเน้นหน่อย
เหมือนวันที่ผ่านมา
นี่เราได้เปรียบนะเราได้ขึ้นตรงนี้ก่อน เราได้เว้นก่อนไม่งั้นเขาถ้าเขาเว้นมันจะไม่เพราะ
สำหรับเพลงของมาริวลืมไปไม่รักกันนะครับมาริวเนี่ยเป็นคนที่เสียงค่อนข้างดีอยู่แล้วแล้วสิ่งที่น่าจะเป็นจุดแข็งก็คือว่าผมพยายามคิดโน้ตให้ใหม่ในท่อนฮุกสุดท้ายนะครับแล้วก็จุดแข็งอีกอันหนึ่งของมาริวคือเขาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าได้เก่งกว่าโบ๊ทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขามั่นใจกว่าในการเล่นในการร้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชนะโบ๊ทในในในเรื่องของกีตาร์แล้วก็เรื่องของร้องอินไว้ข้างหลัง
มาถึงคู่สุดท้ายครับกับเพลงประเทืองกับการปะทะกันระหว่างโจ๊กเกอร์ วี สาม และแม็กซ์ วี สิบสอง ครับทั้งสองหนุ่มต้องมาสู้กันด้วยเสียงร้องและข่มกันด้วยจริตแบบเกินพิกัด
เธอเป็นใครที่ใจหนักหนา เป็นบุญตาได้มาพบเธอ
ไม่เป็นประเทืองไม่ก็เป็นประเทืองเราก็เป็นประเทืองนี่หว่า
วายวายวายนี่มันประเทืองนี่หว่า
เออเออเออหลุดโน้ตมั่งก็ได้ฮะดูแซ่บๆดีสำหรับโจ๊กเกอร์นะครับถ้าจะตีในเป็นจุดแข็งของเพลงประเทืองเนี่ยผมว่า week นี้เนี่ยเขามีความเป็นตัวเองมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์ว่าเฮ้ยฉันจะฉันจะทำยังไงดีในช่วงไคลแม็กซ์ของเพลงนี้ก็ไม่รู้งานนี้เป็นตัวตนของโจ๊กเกอร์ถ้าเกิดจะมาสู้กันผมว่าอีกฝั่งหนึ่งคงจะต้องเอาลูกบ้ามาแล้วล่ะเออเพราะว่าวันนี้โจก็บ้าพอสมควรเลยสำหรับเพลงนี้นะฮะเจอกัน
นึกไม่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเอาคือเราต้องบุก เข้าใจว่าเราต้องทำไงก็ได้สนใจคู่ต่อสู้ให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเซอร์ไพรส์คนดูได้ก็คือว่าเขาต้องทำมากกว่าเดิม เขาต้องมาเล่นกับเราเลยล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไม่กล้าเล่นกับเขานั่นคือเราแพ้
สำหรับแม็กนะครับสำหรับเพลงประเทืองของแม็กเนี่ยตอนนี้เสียงของแม็กเนี่ยพัฒนาไปถึงโน้ตประมาณตัว A ตัว A flat นะครับใช้ร้องเพลงประเทืองตรงตรงคำว่า Y เนี่ยได้ค่อนข้างดี สิ่งที่จะทำให้เขาชนะหรือเป็นจุดแข็งของแม็กเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ acting มากกว่า น่าจะเป็นเรื่องของการที่ที่จะเซอร์ไพรส์คิดว่าถ้าแม็กทำเซอร์ไพรส์ได้มากกว่าบนเวที คิดว่าน่าจะชนะครับ
พยายามอย่าไปคิดเมโลดี้นะ
ได้ครับ
คิดเป็นเนื้อเรื่องไปก่อน
เพราะเมโลดี้เดี๋ยวผมจะไหลใช่ไหมครู
ใช่ใช่เอาเอาคิดเป็นเรื่องให้ได้ก่อน ถ้าสมมติว่าถ้าเขาแมนเราจะอ่อย ประมาณไหน ต้องจินตนาการให้ครบอ่ะเดี๋ยวเราจะแบงค์ยาวเกินไป
ฮะ
อืมโจ๊กเกอร์มีจุดแข็งที่ feel ค่อนข้างจะนำจุดที่จะเอาชนะคือเขาต้องตีโจทย์ของตัวแม็กให้แตกก่อนว่าแม็กจะมาในรูปแบบไหน แล้วเขาจะตีกลับไปในแบบไหนเหมือนต้องอย่างรู้ศัตรูด้วย ต้องลองดูครับว่าเขาจะใช้แผนไหนกับแม็กอะไรเงี้ยครับ
จะบ้าตายเป็นไปได้ไง Why why why
โอเค อันนี้อันนี้อ่ะ ว่าเพลงนี้มันประเทืองมันคือเป็นกระเทยเลย ซึ่งแม็กซ์เนี่ยเขาทำได้นะ เขามีเสนอว่าอยากเต้น waacking อยากจะใช้สะโพกหรือว่าอยากคลานกับพื้นอะไรเงี้ยเขาก็ก็ตอบโจทย์ดี เวลาแม็กซ์จะออกท่าทางเป็นกระเทยเนี่ยมันจะดูเป็นแต๋วน่ารักอะ่ะ มันจะมีความแตกต่างระหว่างโจ๊กเกอร์ ซึ่งแม็กซ์จะขายจุดนั้นได้ แล้วเขามั่นใจด้วยนะว่าเขาสู้ได้
อี ที ซี ยกขบวนบุกบ้าน AF เติมเต็มประสบการณ์ทางดนตรีให้เหล่านักล่าฝัน อี ที ซี ยกขบวนบุกบ้าน AF เติมเต็มประสบการณ์ทางดนตรีให้เหล่านักล่าฝัน ชาวโซเชียลเอ่ยปากชมเซอร์ไพรส์วันแม่ทั้งซึ้งทั้งฮา กลับเข้าสู่รายการ True Moments Daily Highlights กันอีกครั้งครับ ไปดูกันต่อครับว่าตลอดทั้งวันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นสิบสอง ในสัปดาห์แห่งโจทย์ Battle สู้เพื่อฝัน Acting Trainer จับนักล่าฝันเปลี่ยนลุคเข้าถึงการแสดง
คราวนี้มาลองเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดูบ้าง ว่า เสื้อผ้าเนี่ยจะทำให้เราเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน character เปลี่ยนความรู้สึกได้แค่ไหน
เบิกของนะคะ
ขอให้ทุกคนออกมาดูเสื้อผ้าเลยค่ะ
โอ้โห เรียนผู้หญิง โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
แต่งหญิงเลย
พี่แม็กได้อันนั้นไปค่ะ แพรวค่ะแพรวได้เจ้าหญิง
อ้าวแพรว
แต่งหญิงเหรอ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เวทีของเรานะคะ ทุกคนมี character ที่ชัดเจนแล้วเก็บไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละสามคน แล้วเราก็จะบอกสถานการณ์ create เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างกันว่าจะเป็นยังไง
ตัดผมตัดผมตัดผมเร็วๆตัดผมฉัน
หน้าแปลกขอนี้
นี่หรือต้องให้วัวเอามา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 เอาเลยเอามา
ไม่ได้แปะ
คุณ มาทำงานกับหนูดีไหมคะ แล้วคุณก็ค่อยเอาเงินจากคนนี้ ดีไหมคะ คุณไปทำอย่างนั้นนะคะแล้วก็ไปทำอันนู้นต่อแล้วก็ไปทำอันนี้ต่อแล้วเดี๋ยวค่ะแล้วก็ไปเก็บอันนั้นด้วยนะคะ
ก็จังหวะดีหมายถึงว่า เอ่อเวลารับรับอารมณ์มาจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่ามีแบบจังหวะเซอร์ไพรส์จังหวะเฮ้ยแล้วก็ twist คือการเปลี่ยนอารมณ์ที่แบบว่าคม
เอาซีนนี้สวยๆเลยอ่ะมา pose แรกมา เออ
คือหนูเป็นแฟนคลับพี่เขาอะค่ะ
คุณอยากเล่นหนังไหม
ก็อยากค่ะเพราะหนูก็มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นแบบพี่เขาอะ
อยู่กับพี่สบาย ไป
หนูยังไม่พร้อมคุณ ปล่อยนะไม่เอาอย่างนี้พี่อ้าย
กูเล่นเองมาก มา เอาไหนก่อนท่านี้นะ เออ ห้าสี่สาม
แต่อันนี้ละเอียดเนาะบทบทละเอียดนะความละละเอียดในแบบว่าความหื่นความอะไรอย่างเงี้ย
เออไปกับเรื่องมองแล้วเล่นต่อ
เออก็คือนี่ตัวอย่างของโบทที่ดีคืออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
มืดอะ
เสียงอะไรอะ
ไหน
พวกเจ้าเป็นใคร
เฮ้ย
มาทำอะไรในถิ่นข้า
แล้วท่านเป็นใครอ่ะ
ข้าเป็นแม่มดเป็นเจ้าของที่นี่
เราอยากกลับบ้าน
เราอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ข้าช่วยได้แค่คนเดียวนะ คนนึงต้องตาย
เห็นไหมเป็นเพราะแก
นี่แหละเขาบอกแล้วว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาเชื่อเขายังไม่ต้องรับ
ก็ฉันหวังดีกับแกไง
มนุษย์งี่เง่าตายไปทั้งคู่แล้วกัน
อาศัยอยู่กับเรื่องตลอดดี
ตั้งแต่ต้น
มาริวอะมาริวอะเราชอบ character ตอนเล่นมากกว่าตอนที่ออกมาสัมภาษณ์ยังคงเสียงมีท่ามี character มากเห็นว่าเวลาตั้งใจทำอะแกจะทำได้ดี
เรารู้สึกว่าวันนี้การ improvise วันนี้คือดีคือเริ่มสนุกแล้วเริ่มเป็นร่องเป็นรอยเริ่มแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าเริ่มคนดูเริ่มเอ้ยสนุกแล้วก็อินกับตัวละครมากขึ้นแล้วก็พอเมื่อเรามีอุปกรณ์ใส่เครื่องแต่งกายเสื้อผ้าแล้วช่วยเราได้เยอะมากเหมือนขึ้นเวทีก็เหมือนกันวันนี้เราแต่งตัวเป็นยังไงเป็นยังไงว่าเราใส่กระโปรงแล้วก็รู้สึกเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนอะการเดินการอะไรการโพสเราก็เป็นผู้หญิงอย่าลืมเอาความรู้สึกตรงนี้เข้ามาใส่ด้วยเราจะได้เสนอนำเสนองานที่เป็นหนึ่งเดียวเป็นอันหนึ่งเดียว
Voice Trainer ร่วมกับนักล่าฝันจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวันแม่
เฮ้ย
องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี
อี ที ซี ยกขบวนบุกบ้าน AF เติมเต็มประสบการณ์ทางดนตรีให้เหล่านักล่าฝัน
วันนี้ที่พี่ก็ ได้รับหน้าที่นะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟัง
อัลบั้มแรกเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด อี ที ซี เป็นวงที่ตั้งใจจะไม่มีนักร้องนำ
ตอนนั้นพี่ก็นี่แหละตีกลองมาด้วยเรามาด้วยพี่วง อี ที ซี ก็เลยเป็นภาพห้าคนตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา อี ที ซี รู้จักคำเครื่องหมายปยานใหญ่ใช่ป่ะเครื่องหมายเก้าร้อยเก้าก็ อี ที ซี มันเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็น อี ที ซี เอทเซเตอร่า ได้มาเจอน้องๆ AF นะครับหลังจากที่พวกเรา อี ที ซี เคยมาหลายปีก่อนแล้วครับอันนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับน้องๆนะครับก็เริ่มต้นวงกันมายังไงอยู่กันมายังไงทำเพลงกันมายังไงรวมตัวกันมา มีอุปสรรคอะไรระหว่างทางกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
จะบอกเลยว่าการจะทำมาได้นานสิบกว่าปีนิดหนึ่งนะครับมันต้องมีทีมที่แข็งแรง เพราะบอกได้เลยว่าการจะทำงานเพลงจะเป็นศิลปินจะเป็นนักร้องที่ดีคนเดียวไม่พอนะครับ
แล้วพี่มีเคล็ดลับอะไรคะที่แบบอยู่ได้นานมากแล้วก็มีเพลงเพราะติดหูกันหลายเพลงมาก
ถ้าถ้าอยู่ได้นานๆต้องเป็นคนบ้างานนิดหนึ่งไม่ขี้เกียจพี่ก็เลยพยายามหาไฟให้ตัวเองตลอดเวลามีไฟก็จะแบบทำเพลงหาเพลงใหม่พวกพี่จะฟังเพลงกันเยอะครับ พอฟังเพลงใหม่ๆมันก็มีแรงบันดาลใจใหม่ตลอด แล้วน้องเจอตัวเองกันยัง ยังใช่ไหมครับ
เจอแล้วแต่มันยังไม่
เจอไม่ไม่เจอแล้วยังไม่สุดจริงๆมีโอกาสดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ว่าน้องคงเจอแหละอีกไม่นานนะครับเพราะว่าน้องอายุเท่าไหร่กันสิบเก้า ยี่สิบกันใช่ไหมได้เข้ามาอยู่ในบ้านนี้ได้ทำนู่นทำนี่เนี่ยทำอะไรหลายๆอย่างทำไปเถอะทำแต่ตั้งใจทำทุกอันเนาะแล้วก็ มันจะเจอว่าอันหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเข้าทางสุด
ทำได้ดีที่สุด
ทำแล้วมีความสุข happy สุดอะไรเงี้ย
ไหนๆก็ไหนๆก็มีเครื่องแล้วเล่นดนตรีดี
เล่นค่ะ
ชั่วชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ จะมีไหม สักคนมาเปลี่ยนชีวิต ของฉันจะคือใคร
แข่งบุญวาสนาก็แข่งไปแข่งก็รักเธอนะผมไม่แพ้ชายใด
คือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน เปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย
เราก็มีเครื่องดนตรีก็ไปเล่นน้องๆก็มา ปุ๊บมาดูดูไปดูมาก็หยิบไมค์ขึ้นมาร้องด้วยกัน รู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันแม่
ตอนนี้ร้องเพลงให้พ่อให้แม่ให้คนที่บ้านขอบคุณเขา ผ่านเพลงนี้แล้วเราก็อำลาจบโชว์ไปด้วยกัน
รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจาก
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ใช้ชีวิตที่นี่ให้มีความสุข แล้วก็ออกไปเป็นบุคคลคุณภาพของวงการเพลงไทย น้องเขาจะมีเป้าหมายเดียวกันเวลาถามเขาบอกว่าที่เขาเข้ามาที่เนี่ย เขาอยากจะทำงานตรงนี้เขาอยากจะเป็นนักร้องหวังว่าอีกแป๊บนึงน้องเขาออกจากบ้านก็จะได้เจอกันในชีวิตจริงแล้วครับ
ชาวโซเชียลเอ่ยปากชมเซอร์ไพรส์วันแม่ทั้งซึ้งทั้งฮา ชาวโซเชียลเอ่ยปากชมเซอร์ไพรส์วันแม่ทั้งซึ้งทั้งฮา คงจะไม่กล่าวถึงไม่ได้นะครับสำหรับเทศกาลที่สำคัญอีกหนึ่งเทศกาลอย่างเทศกาลวันแม่เรียกได้ว่าแต่ละปีของปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ได้มีการเซอร์ไพรส์หลากหลายรูปแบบหลากหลายเหตุการณ์สร้างความประทับใจให้ผู้ชมมานักต่อนัก ในปีที่ สิบสอง ก็เช่นเดียวกันนะครับเรามาดูกันครับว่าการเซอร์ไพรส์วันแม่ในปีนี้จะสร้างความประทับใจได้แค่ไหน
จะเปิด ดี วี ดี ดูแล้วนะ
แม่รักหนูนะ อยากกอดอยากกอดเนาะอยากกอดรู้สึกอยากกอด <laughs> แต่รู้สึกได้ว่าเวลามองหน้ากันเนี่ยเราจะสัมผัสกันได้ใช่ไหมลูกเหมือนกอดกันทางใจเนาะ
แล้วก็ทุกครั้งแม่ก็จะ คอยเป็นกำลังใจให้กัสเสมอ รักกัสเป็นกำลังใจให้กัสเสมอนะลูกนะ
ตอนนี้ลูกก็ได้เข้ามาถึงจุดนี้แล้วแม่ถือว่าความสำเร็จของลูกอะสำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่รออยู่นะแล้วกลับมาเริ่มมานอนคุยกันอีกนะแม่ลูกลูกแม่ลูกนะ นะรักนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ลูกทำงานในนั้นน่ะแม่ดูตลอดนะจนลูกเข้านอนตื่นเช้าก็เปิดลูกทันทีเลยไม่ต้องเสียใจนะปีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวกัน
แม่ก็คิดถึงหนูทุกวันไม่มีวันไหนเลยที่ไม่คิดถึงลูกอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆก็อยากให้หนูทำให้เต็มที่แล้วก็ให้สุดไปเลยอย่างที่คุณครูแนะนำนะคะแม่เชื่อว่าหนู ทำได้
รักลูกนะคิดถึงลูกนะแล้วก็ดูแลตัวเองมั่งรักมากมายเลยลูกรักมากมายถึงเราจะไม่ค่อยบอกรักกันเนาะแต่เราก็รักกันเนาะแล้วลูกเนาะ
ครอบครัวเราดีขึ้นลูก ตอนนี้ดีขึ้น วันแม่ถ้าเราไม่ได้เจอกันแม่ฝากจุ๊บๆหนูนะ จุ๊บนั้นลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นวีคสุดท้ายหรือวีคไหนก็ดี เราจะกลับมากอดกันครอบครัวเราจะ กลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน
สิ่งที่โบ๊ทพูดว่ารางวัลไม่สำคัญระยะทางสำคัญกว่า ขอให้โบ๊ททำให้ได้แล้วก็ปฏิบัติให้ได้โบ๊ทจะอยู่ถึงวิกไหนก็เรื่องของโบ๊ทนะลูกมันอยู่ที่ตัวโบ๊ท เข้าใจไหมสิ่งที่แม่พูดแล้วก็สิ่งที่โบ๊ทพูดอะแม่ฟังตลอดอะเสียว ไม่เคยเสียวอะไรตั้งแต่นี้อย่างนี้เลยอาทิตย์แรกนี่เสียวมาก บอกพี่เขาเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เขาไปหาหมอกันอะสี่คนอะโบ๊ทน่าจะไปกับเขาด้วย ไปผ่าหมาออกจากปาก ตอนนี้ค่าไฟขึ้นแล้วลูก ที่บ้านค่าไฟขึ้น เดี๋ยวออกมาหนึ่งค่าไฟใช้นี่จักรยานแกแม่จะไปดูนะถ้าขายได้แม่ก็จะเอาเงินมาช่วยแกโหวตแต่ถ้าขายไม่ได้ก็คงเน่าตอนนี้ยางอะแฟบแล้วไม่มีลมที่แม่ก็ไม่มีลมแล้วเนี่ยทุกอย่างแฟบหมด
ถ้าว่างก็จะมานั่งเฝ้าละ เฝ้าหน้าจอแล้วก็ในบ้านจากไม่คุยกันก็คุยกันหมดทั้งบ้านเลยแต่คุยเรื่องเดียวเรื่องแม็กเนี่ย เรื่อง AF พ่อก็ติดแต่ AF ไม่ติดเหล้าละ เนี่ยของขวัญเลยที่ลูกอยากได้ ก้าวไปข้างหน้าให้เต็มที่เลยนะลูก ทำไปเรื่อยๆทำให้สุดตั้งใจเรียน ฝึกซ้อมฟังครู แม่และ พ่อภูมิใจในตัวลูกมาก
ความคิดเห็นในโลกโซเชียลเมื่อได้ชมการเซอร์ไพรส์วันแม่ในปีนี้ครับต่างก็รู้สึกซาบซึ้งไปกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่และนักล่าฝัน และยังมีส่วนที่ชื่นชอบใน character น่ารักน่ารักเรียกเสียงหัวเราะของคุณแม่ของนักล่าฝันนะครับเรียกได้ว่าชาวโซเชียลถูกใจจนอยากโหวตให้เลยทีเดียวละครับ ยังไงก็ติดตามเหตุการณ์ความประทับใจที่เกิดขึ้นในปฏิบัติการล่าฝันซีซั่นที่สิบสองนี้ต่อไปนะครับผมรับรองครับว่ายังจะมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายในบ้านรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ติดตามชีวิตของเหล่านักล่าฝันในรูปแบบเรียลิตี้ได้ทาง True Vision ช่องหมายเลข เก้า และในระบบ เอช ดี ช่องหมายเลข สามสามสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
True AF สิบสอง Live Concert ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง True for You หมายเลข สี่ และช่อง Reality เอช ดี หมายเลข สามสามสาม
และชมออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่พลาดสักนาทีโดยแอปพลิเคชัน True Visions Anywhere ส่งคะแนนเชียร์นักล่าฝันที่คุณชื่นชอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ดูผ่าน True Visions พิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน ส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเก้าเก้าเก้า ยู เอส เอส ดี Vote กดดอกจัน สี่ ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน สอง หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก โหวตสะดวกจุใจครั้งละ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย โหวต กดดอกจัน สี่ ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน ดอกจันจำนวนโหวต ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ทุกช่องทางราคา สี่ บาทต่อ หนึ่ง โหวต เฉพาะระบบ True Move H เท่านั้น
ติดตามชม True Moments Daily Highlights ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาวันนี้ครับปฏิบัติการล่าฝันขอลาไปด้วยภาพสนุกสนานเรียกรอยยิ้มจากคลาส acting การสวมบทบาทสุดฮาของเหล่านักล่าฝัน
รัฐพรสุพรรณค่ะ เดี๋ยวนะคะมองไม่เห็น
ก็เชิญได้ที่มหาวิทยาลัยนี้นะคะเขาจะมีความเป็นพี่เป็นน้องกันเยอะมากเลยค่ะ มีใครสนใจจะถามคำถามอะไรไหมคะ
เออสวัสดี สวัสดีสวัสดี ค่ะ จ่า เฮ้ยหมวกสวยว่ะชอบอ่ะไป
เฮ้ย สวัสดีครับผมชื่อโจ๊กเกอร์อายุยี่สิบสามหน้าตาดีดีมีพ่อหนึ่งคนมีแม่หนึ่งคนมีพี่สองคนแต่มีผมคนเดียว
ก็เป็นคนขี้เกียจเรียนมากๆทุกวันนี้ที่บ่นว่าอยากออกไปเรียนเพราะ กลัวต้องเรียนปีหนึ่งใหม่อีกรอบ ไม่อยากเรียนใหม่
ทำไมถึงเลือกคณะนี้คะ
ยังไม่ได้บอกคณะเลยครับ
จารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อโฟกัสนะครับ บี สอง ครับผม บ้านอยู่ยโสครับ เป็นคนหล่อ เท่ เฟี้ยวด้วย
สวัสดีค่ะโจ๊กเกอร์ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าค่ะ
สวัสดีค่ะแม็กซี่ค่ะ ก็เป็นหัวหน้าคาบาเล่ค่ะ ที่คอยดูท่าเต้นให้น้องๆ
ชื่อมาริวค่ะน่ารักปะมาริวอายุยี่สิบสองปี เรียนไม่จบ พ่อแม่มีตังค์แต่หนูโง่
พรุ่งนี้มาดูการซ้อมใหญ่ในโจทย์เพลง Battle สู้เพื่อฝันจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนต้องติดตาม